สบายดีพี่น้องกับทักทายสบายดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงกันเบิดสุขูสุคนสุหมองสุบอน สบายดียามแรงแรงเด้อพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็สี่โมงแรงแล้วพี่น้อง ลงมาลามงัวไว้พี่น้องเอ้ย ลามงัวปะไว้อยู่ในสวน แล้วก็สิพาพี่พาน้องลงไปเลาะห้วยก่อนพี่น้องเนาะ ลงเลาะห้วยเลาะห้องซะก่อนป๊าดโธ่น้ำเต็มทุ่งนาเลยบัดที่นี่ เห็นเคยลาเพิ่นได้เฮ็ดปวกพี่น้องเอ้ย พ่อมินนี่ก็สิลง ไปเลาะหาเบิ่งซะก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ ลงมาลามงัวบ่ได้ถือฮอด กระตาบ่ได้ถือฮอดขาตั้งกล้องพี่น้องเอ้ยมีดก็บ่ได้เอา เอาไปแบบนี้ลองเบิ่ง คันสิย่างขึ้นบ้านก็ มันไกลพี่น้องเอ้ยมันกระเทิน ไปไปลองเบิ่ง คันเฮาเตรียมการไปนะส่วนหลายบ่อยากเห็นพี่น้องเอ้ย ไปแบบบ่ได้เตรียมหยังเลย แต่ว่ามีถุงยางอยู่ติดถุงมาอยู่ <laughs> นี่ มีถุงยางอยู่พี่น้องเอ้ย มีถุงยางติดถุงเสือมานำอยู่ ว้าโธ่อยู่นู่นพี่ก็มีน้ำพี่น้องเอ้ย เต็มทีบเลย ฝนแห้งคักแห้งแน่แห้งแท้แห้งว่า ไปพี่น้องพูละมุ่งหน้าเขา ลงห้วย จักสิเป็นยังไงล่ะพี่น้องเอ้ย มาลุ้นน้ำกันพี่น้องเนาะ โอ้ยยาม แรงแรง ข้าเจ้าดำให้ดำหน้ามือนี่เขาพักผ่อนพี่น้องเอ้ย วันศีลพี่น้องเนาะหรือว่าวันพระ เขาบ่ได้เฮ็ดเวียกบ่ได้ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ แต่ว่าสิไปลองเลาะหาเบิ่งเฮ็ดซะก่อน เทื่อว่าโชคมันเทื่อว่าดวงดีพี่น้องเอ้ย เขาเจ้าเมาแต่ดำหน้า สงสัยบ่มีคนหาดอกพี่น้องเนาะ ไปเฮาไปลุยกันเลยพี่น้องเอ้ย วัดโธ่พี่น้องเอ้ย โอ้เขาเจ้ากำลังดำใหม่ๆพี่น้องเอ้ย ลุกลุกอยู่แถวนี้ป้าดปานนั้นยังบ่มีน้ำเลยพี่น้องเนี่ย เออ เพราะว่ามันอยู่ ใกล้ห้วยใกล้ห้องพี่น้องเอ้ยเนาะน้ำบ่ค่อยอัง เบิ่งซองมือแถวนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย เถื่อว่า เขาเจ้าเมาแต่ดำหน้า เฮามาผัดขยะอยู่เฮ็ดจังใด ใส่พี่น้องเอ้ย เลาะหาเบิ่งซะก่อน ซองพุ่มนั่นซองพุ่มนี่เบิ่งซะก่อน เถื่อว่าขาวกระจ้าอยู่ แม่นหยังซะพี่น้องขาวๆนะฮะ เฮ็ดอีสัง โมเมนต์แล้วบ่เนี่ยฮะ คือสิโชคดีแท้ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง บ่โว้ยพี่น้องเอ้ย นึกว่าแม่นเพิ่นแล้วซั่นดอก อืมดีใจเบิดพี่น้องเอ้ย เฮ็ดพี่เบื่อพี่น้องเอ้ย บ่แม่นบ่แม่น ไป เลาะไปเบิ่งอีกพี่น้องเอ้ย แถวนี้ พ่อแม่นี่ก็บ่เคยเก็บดอกพี่น้องแถวนี้เนาะ บ่เคยได้เก็บดอกแถวนี้แต่ว่าเลาะไปเบิ่ง ถือว่าเพิ่นออก ปาดโธ่พี่น้องเอ้ย เลาะมากหลายคดหลายห่วย หลาย บอนลอดเลยพี่น้องเอ้ย ยังบ่เห็นจักดอกเลยพี่น้องเอ้ยเฮ็ดหยังก็ยังบ่ทันมีเลย ได้เด้ทางนี้ บ่คือทาง น้ำมงบ่พี่น้องเอ้ย แต่เก่ากับแถวนี้ก็เคยเก็บอยู่นี่ ยังสวยหม้ออยู่ ส่องมึงบอนได้บอนเคยเก็บแต่เก่าก็ได้ ยังเงียบเงียบอยู่พี่น้องเอ้ย คล้องว่าสิจันผ่านจากเพือกอยู่ก็บ่เห็น ปาดโธ่น้ำห้วย บ่เห็นเห็ดจักอย่างเลยพี่น้องเอ้ย เห็ดหยังก็บ่เห็นเลย ปาดป่าบ่เด้พุ่น น้ำเพื่อนนวลๆเลย โอ้โห มีปูมีป่าอยู่เด้นี่เนาะน้ำจนเพื่อนนวลๆพอ ไปเลาะหาเบิ่ง เฮ็ดอีกพี่น้องเอ้ย ใกล้สิฮอดหน้าน้องโตโน่เลยเด้เนี่ย เลาะมาแต่เทิงพู้น ยังบ่เห็นจักดอกเลย หึเฮ็ดหยังพี่น้องอันนี้ ชืบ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  เฮ็ดหยังนี่คือออกดอกเดียวอันนี้ เฮ็ดคือเฮ็ดปวกเด้พี่น้องเอ้ย คือมีดอกเดียวอันนี้ ฮะ เอา หน่วยเฮ็ดตาบบ่พี่น้องเอ้ย เจอดอกเดียวก็เป็นพี่น้องเอ้ย อืม เอา ดอกเดียวก็มีบาทนี่ เฮ็ดปวกหรือเฮ็ดตาบพี่น้องเอ้ย โอ้โทษโทษพี่น้องเอ้ยบัง บังพี่น้องบังพี่น้อง เออ สรุปเห็ดหยังพี่น้องเนี่ย เห็ดตาบพี่น้องเอ้ย จังไดคือมาออกดอกเดียวเขาหรอ เออแนวนี้ก็มีเนาะพี่น้องเนาะ หาเห็ดปวกต้องมีหมู่เด้นี่ อันนี้สุกใส่เห็ดตาบพี่น้องเอ้ยเบิ่งเบิ่งศีรษะเบิ่งอีกคนเด้อพี่น้องเนาะ บ่มีพี่น้องเอ้ย มีดอกเดียวนี่บ่ บ่ได้ถืออุปกรณ์มาเลยมื้อนี้ เอาไม้เคลียร์มันก่อน เอฟ ซี ว่าเอาอย่าเอามือเคลียร์คักเลยเด้อพ่อมินี่เอ้ยว่าซั่น ย่านขี้เข็บแมงงอดอยู่ในใบไม้ เอ้า เห็ดตาบเลยพี่น้องเอ้ยดอกเดียวบ่มีหมู่ซ้ำเนี่ย เลาะไปเลาะมากับเมื่อยเลาะแล้วพี่น้องเอ้ย เบิ่งเบิ่งเลาะเขาเบิ่งทางนี้ก่อน เฮ้ย เห็ดหยังพี่น้องนี่ หึ ตึ๊บโอ้ เห็ดน้ำหมากบ่เนี่ย โอ้งามงามพี่น้องเอ้ย อืม ปัดดอกไม้เลย โอ้ยุงเด้อพี่น้องเอ้ย สองดอก เบิ่งเอามือให้ทอแม่จีก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้ เห็ดน้ำหมากเห็ดน้ำหมาก ถ้าเห็ดก้อนสีพื้นแดงพี่น้องเอ้ย อันนี้พื้นสีขาวๆเห็ดน้ำหมากอันนี้ เบิ่งบ่มีหมู่บ่แถวนี้ ปึ๊บ มีแต่สองดอก ตัดปอดนี่บ่พี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องเอ้ย เห็ดหยังอันนี้ขาวๆนี่ มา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  โอ้เห็ดหยังพี่น้องเอ้ย เห็ดโคกพี่น้องเห็ดโคก อึบ โอ้สองดอก บ่มีหมู่บ่พี่น้องเอ้ย หมกใส่ถุงยางก่อน เบิดเท่านี้บ่ จะจะเอ จะเอก็บ่จะเอเลยพี่น้องเอ้ย มึงมึงมึกสักมันก่อนพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมีหมู่เพิ่น หาอีหลีพอบ่เห็นพี่น้องเอ้ย ย่างไปหาเห็นผัดได้ ถ้านาศีรษะหาดีพอบ่เห็น บ่มีหมู่ทำนะ เออปัดสะพอบ่เห็นพี่น้องเอ้ยนี่ ปัดย่างมาพอเห็น ว้ายเน่าแล้วบ่จักพี่น้องเอ้ย ยังอยู่ยังอยู่ แข็งแข็งอยู่ โอ้ย นี่ดอกหนึ่งพี่น้องเอ้ยเออเพิ่นบ่มักให้สะเด้อพี่น้องเอ้ย มันโอ้ยุงก็หลายหลาย นี่อยู่ในพื้นนี่พี่น้องเอ้ย อืม นี่ โอ้ยังงามงามยังแข็งแข็งเลยได้พี่น้องเอ้ย พอองค์ได้นี่ดอกหนึ่งเน่า นี่ดอกนี่เน่าแล้วนี่ นี่เสียดายเด้พี่น้องเอ้ย เอ้า อยู่ในนี่นี่ อืม มักให้สะหักสะพี่น้องเอ้ย อืมจามสองสามบาทน้ำหมกไหลเลยบัดทีนี้ พี่พี่น้องข้างหลังอีกนี่ บริษัทหักเลี้ยวไปประเทศนี่ โอ้นี่นี่นี่เพิ่นอยู่จังสี่ นี่ นี่ดอกหนึ่งพี่น้องเอ้ย มันสิหาอีหลีก็บ่เห็นพี่น้องเอ้ย สะหาเนี่ยบ่เห็น มันย่างไปประเทศนั้น โอ้ยเน่าเลยพี่น้องนี่ดอกหนึ่ง เน่าแล้วดอกนี่ เออ นี่ โอ้ อืม มึงสะมึงอีหลีก่อน สะเบิ่งอีหลีเพิ่นบ่เห็น <laughs> จักจังใดพี่น้องเอ้ย ตัดภาพมาอีกเทื่อพี่น้องเนาะ มาฮอด หนองสะเจ้าของเป็นที่เห็มห้อยพี่น้องเอ้ย อยู่ ขี้งัวมาให้เพิ่นกินพี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วก็ไปหาเห็ด ปาดโธ่พี่น้องเอ้ย บัดสะหาอีหลีก็บ่เห็นเห็ดคกก็ได้ เบิ่งเบิ่งเบิ่งสรุปผลงานพี่น้องเอ้ย ตื้อ นี่พี่น้องเอ้ย พอได้ให้เท่าแม่อุหน่อยอยู่ คาสิแกงกับบ่พอแกงพี่น้องเอ้ยพอได้อุหน่อย ไหลบ่หลายพี่น้องเอ้ยเลาะจนเมื่อยก็ได้ น้ำเต็มสระแล้วบัดทีนี้ ตอนนี้คันลงเนี่ยท่วมหัวเด้พี่น้องน้ำเนี่ย ท่วมหัวยืนมือเห็นอยู่ แต่ปีโจกไม้เนี่ยยื่นมือบ่เห็นเลยความเลิก แต่ว่าซุมื้อนี้คูนแน่แล้วขี้ดินไหลลงถม ทางนอกมันบ่เลิกปานใดพี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ ขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องไปเบิดสุขุทุกคนขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้องเนาะ พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ สำบายดี